แฮร์พีชเสริมผมหนานะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นทอซิลนะคะ ตัวพื้นงานของเขาจะเป็นความลึก ห้าจุดแปด นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ความยาวเส้นผมนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นิ้ว งานทอซิลอย่างที่บอก หนังศีรษะจะเสมือนจริงสุขภาพดีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นงานทอแบบเต็มด้วยนะ งานทอ full เลย เนี่ยกิ๊บบ็อกแป๊กเขาจะมีให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ วิธีการแบบใช้งานเขาก็แค่บอกว่าเปิดกิ๊บบ็อกแป๊กออกมานะคะ แล้วก็ทาบตรงบริเวณที่เรามีปัญหา จากนั้นก็ลูกค้าก็ดึงพื้นงานให้มันตึงๆนะคะ ก่อนติดเนาะ แล้วค่อยๆติดไปทีละแบบทีละตัวก็ได้หรือว่าสองตัวก็ได้นะคะ ถ้าชินแล้วก็ติดทีเดียวสองตัวเลยอะไรอย่างนี้นะ นี่ค่ะ พอติดออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นลูกค้าก็เซ็ตผมตามใจชอบเลย อันดับแรกทางแม่ค้าจะว่าหวีผมก่อนเพื่อที่จะให้ดูเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหนีบผม ตัวนี้เป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนีบได้ใดได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ สามารถทำสีผมเพิ่มเติมได้ด้วย ดัดได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวหนีบปลายให้ดูนะคะ ปลายก็คือหนีบได้แบบนี้เลยลูกค้า นี่หนีบได้ไม่มีปัญหานะคะ เปิดแล้วนะสำหรับตัวนี้ รุ่นนี้นะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทัก VERYWIGS เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ